กกต.ยืนยันหนังสือยุบพรรคก้าวไกลไม่เป็นความจริงแจงยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานจากกรณีมีผู้โพสต์ใน TikTok นะคะกล่าวว่าด่วนที่สุดกกต.ส่งหนังสือยุบพรรคก้าวไกลนั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการชี้แจงผ่านเพจ Facebook ของสำนักงานค่ะว่ากกต.ขอชี้แจงว่าหนังสือฉบับดังกล่าวเป็นหนังสือที่ออกโดยคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองคณะที่สามและเมื่อได้ตรวจพบข้อผิดพลาดที่ได้กล่าวอ้างพาดพิงไปถึงพรรคเพื่อไทยทางคณะกรรมการจึงได้แก้ไขข้อความให้ถูกต้องและส่งหนังสือฉบับแก้ไขไปให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้อความที่ปรากฏในสื่อต่างๆว่ากกต.ส่งหนังสือยุบพรรคก้าวไกลนั้นไม่เป็นความจริงโดยปัจจุบันเรื่องดังกล่าวอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเสนอให้กกต.พิจารณาวินิจฉัยสั่งการต่อไปวิโรจน์หอบหลักฐานส่วยรถบรรทุกให้คณะจเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบแล้วชี้อาจโยงถึงอัยการค่ะนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนำเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการรับส่วยสติกเกอร์ของรถบรรทุกทั่วประเทศมามอบให้กับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติหรือจตช.แล้วหลังจากที่ได้เปิดโปงข้อมูลและได้รับเบาะแสข้อมูลเชิงลึกจากสมาพันธ์รถบรรทุกเพื่อให้คณะทำงานของจเรตำรวจดำเนินการตรวจสอบและเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยนายวิโรจน์เปิดเผยภายหลังการยื่นเอกสารหลักฐานนะคะว่าเอกสารที่รวบรวมมาในวันนี้มีข้อมูลเบาะแสเบื้องต้นที่รวบรวมมาจากพลเมืองดีร่วมกับสหพันธ์การขนส่งซึ่งการพูดคุยครั้งนี้ได้รับการประสานงานที่ดีค่ะจากทั้งจเรตำรวจและตำรวจสอบสวนกลางโดยในวันนี้นะคะนำข้อมูลมาให้เพื่อทวนสอบข้อมูลว่าครบถ้วนตรงกันหรือไม่หวังว่าการหาผลประโยชน์หรือว่าการเรียกรับผลประโยชน์จะต้องทุเลาเบาบางหรือว่าหมดไปและหวังว่านอกจากส่วยสติกเกอร์แล้วปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์อื่นๆก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยส่วนการค้าสำนวนของพนักงานสอบสวนบางคนที่ทำสำนวนเรียกรับผลประโยชน์เช่นรถบรรทุกบางคันบรรทุกน้ำหนักเกินเพียง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมวิญญูชนทั่วไปคงเข้าใจได้ว่าไม่มีเจตนาทำผิดกฎหมายเพราะน้ำหนักจะเกินแต่ละครั้งต้องเกินเป็นตันค่ะแต่ทางพนักงานสอบสวนบางคนเอาส่วนนี้ใส่ไว้ในสำนวนเพื่อที่จะเรียกรับผลประโยชน์และสร้างสัญญาเช่าเท็จจากคนขับรถเปลี่ยนเป็นคนเช่ารถเพื่อให้รถไม่ต้องถูกยึดไม่เพียงแค่ตำรวจเท่านั้นค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ยังพัวพันไปถึงอัยการบางคนเช่นการที่คดีความไปถึงศาลชั้นต้นพิพากษาโทษปรับแต่อัยการยังยื่นอุทธรณ์เพื่อให้รถโดนยึดกลับกันบางกลุ่มบรรทุกเกินเป็นตันก็มีอภินิหารให้โดนเพียงลหุโทษได้ด้านพลตำรวจเอกวิษณุระบุค่ะว่า จเรตำรวจและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีคณะทำงานที่ร่วมกันตรวจสอบยืนยันไม่ว่าเรื่องดังกล่าวเกี่ยวโยงไปถึงข้าราชการระดับใดหรือใครก็ตามที่ข้อมูลพาดพิงไปเกี่ยวข้องหากกระทำความผิดก็ต้องดำเนินการแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเรื่องนี้ไม่เพียงแค่ตำรวจทางหลวงเท่านั้นหากข้อมูลไปถึงหน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานใดก็ต้องดำเนินการค่ะยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีไฟไม่ฟางแน่นอนส่วนผู้ที่ทำถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องได้รับการคุ้มครองขณะนี้ตั้งกรอบระยะเวลาไว้สิบห้าวันจะต้องมีความชัดเจนรังสิมันต์ลุยตรวจสอบเส้นสายเข้าหลักสูตรกอสของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีแค่คนนามสกุลดังค่ะแต่ว่าอาจมีธุรกิจผิดกฎหมายส่งคนเข้าไปเรียนนายรังสิมันต์โรมว่าที่สสพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีการใช้เส้นสายผ่านหลักสูตรกอสของตำรวจค่ะว่าเดิมทีหลักสูตรนี้วางไว้สำหรับบางคนที่มีวุฒิการศึกษาที่เล็งเห็นว่าจะช่วยให้องค์กรตำรวจมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่เมื่อตรวจสอบแล้วจะเห็นว่าคนที่เข้ามาผ่านหลักสูตรดังกล่าวจะเป็นคนตระกูลดังและพ่อแม่อยู่ในแวดวงต่างๆซึ่งหมายถึงการใช้เส้นสายตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลที่จะตรวจสอบรายชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะเดียวกันก็ต้องดูข้อมูลของปีก่อนหน้าด้วยว่าหลักสูตรนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งหรือไม่หรือสุดท้ายเป็นเรื่องของการใช้เส้นสายหรือเป็นเรื่องตั๋วชนิดหนึ่งและต้องตรวจสอบว่ามีการจ่ายเงินหรือไม่ทุจริตคอร์รัปชันด้วยหรือไม่หากเป็นการเข้าข่ายก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายกับคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ค่ะนายรังสิมันต์นะคะยังฝากถึงตำรวจที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ส่งข้อมูลให้กับตนได้และยอมรับว่ากรณีการซื้อขายตั๋วใช้เงินสดอาจจะทำให้ตรวจสอบได้ยากแต่ว่าในความเป็นจริงหากมีหลักฐานอื่นที่สามารถใช้ได้ก็ยินดีรับและลุยตรวจสอบเต็มที่นายรังสิมันต์ยังกล่าวถึงการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเรื่องนี้ยิ่งกว่าตั๋วช้างว่ากรณีนี้อาจเป็นอีกแบบหนึ่งของตั๋วช้างและอ้างอิงว่าหลักสูตรนี้ที่เปิดรับคนไม่ได้มีเพียงพ่อค้าแม่ค้าเจ้าสัวที่เห็นหน้าตาในสังคมแต่บางทีอาจเป็นพวกเว็บพนันหรือว่าเว็บผิดกฎหมายนะคะส่งคนของตัวเองมาเป็นตำรวจและเป็นสายตำรวจซึ่งสุดท้ายก็จะทำให้ไม่สามารถปราบปรามอาชญากรรมได้พร้อมย้ำว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นในวงการตำรวจและหากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลสิ่งสำคัญก็คือการปฏิรูปตำรวจทั้งระยะสั้นและระยะยาวค่ะขณะที่พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าตามที่ปรากฏจากสื่อเกี่ยวกับการบรรจุและดำรงตำแหน่งร้อยตำรวจเอกหญิงจากยศสิบตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจเอกเพียงสี่ปีว่าหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือกอส เป็นหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรซึ่งบรรจุจากบุคคลภายนอกเป็นหลักสูตรตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งกรณีของร้อยตำรวจเอกหญิงเป็นผู้มีวุฒิปริญญาซึ่งผ่านการคัดเลือกและได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนได้รับเงินเดือนขั้นต่ำโดยมีเงื่อนไขเมื่อผ่านการอบรมหลักสูตรตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดแล้วจึงจะได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้รับเงินเดือนตามคุณวุฒิโดยการเลื่อนยศของร้อยตำรวจเอกหญิงดังกล่าวเป็นไปตามกฎกตรว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งยศพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อ แปดจุดสองจุดแปด ที่กำหนดให้ข้าราชการตำรวจที่ได้รับยศสูงขึ้นต้องครองยศตามจำนวนปีที่รับราชการยกเว้นผู้ที่บรรจุในคุณวุฒิปริญญาโทให้รับราชการในชั้นยศร้อยตำรวจตรีหนึ่งปีร้อยตำรวจโทหนึ่งปีค่ะหอการค้าเผยเลือกตั้งเงินหมุนในประเทศท่องเที่ยวดีดันดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาคมสูงสุดรอบ สามสิบเก้า เดือนแตะ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ห่วงตั้งรัฐบาลนายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าดัชนีมีการปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสอง ค่ะมาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด โดยเป็นดัชนีที่ปรับตัวสูงสุดในรอบ สามสิบเก้า เดือนเนื่องจากผู้บริโภครู้สึกว่าเศรษฐกิจเริ่มปรับตัวดีขึ้นหลังจากที่การท่องเที่ยวฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนตลอดจนบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งที่คึกคักทั่วประเทศส่งผลให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศมากขึ้นและกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆก็ปรับตัวดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามผู้บริโภคยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนในการจัดตั้งและเสถียรภาพทางการเมืองหลังการเลือกตั้งทำให้ดัชนียังคงมีความเปราะบางและมีความกังวลต่ออนาคตมากขึ้นซึ่งสถานการณ์การเมืองมีผลปกคลุมบรรยากาศทางเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะคาดว่าจะใช้ระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนจึงจะเห็นผลชัดเจนว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจะกลับมาได้หรือไม่ทางนี้ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ที่ระดับ ห้าสิบจุดสอง ดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับโอกาสหางานทำโดยรวมอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสองจุดแปด และดัชนีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรายได้ในอนาคตอยู่ที่ระดับ หกสิบสี่จุดสอง ค่ะโดยเป็นดัชนีที่ปรับตัวดีขึ้นทุกรายการเมื่อเทียบกับดัชนีในเดือนเมษายนขณะที่นายวชิรคุณทวีเทพผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของหอการค้าไทยประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าดัชนีมีการปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสอง มาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดหก ค่ะโดยปัจจัยสำคัญมาจากบรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักหลังจากมีการเปิดประเทศประกอบกับคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ประเมินการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในปีนี้อยู่ที่ร้อยละ สามจุดหก และในปีหน้าอยู่ที่ร้อยละ สาม จุดแปด ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศปรับตัวลดลงหลายรายการ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย และราคาสินค้าเกษตรปรับตัวดีขึ้นค่ะกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยจี้กกต.เร่งรับรองผลเลือกตั้งร้อยละ เก้าสิบห้า ภายใน ยี่สิบ มิถุนายนนี้ พร้อมกับไม่รับคำร้องหุ้นสื่อพิธากลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยเดินทางร้องเรียนให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อย่าเตะถ่วงการรับรองผลการเลือกตั้งและขอให้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้ได้มากกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเร็วที่สุดค่ะ เพื่อที่จะเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรและประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและไม่ควรรับกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี ไว้พิจารณาวินิจฉัย ทางนี้จากการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมากกต.ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยขณะนี้ แปด พรรคการเมืองได้เสียงข้างมากในสภาถึง สามร้อยสิบสอง สส เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยมีการเสนอให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี การที่กกต.ยังไม่รับรองผลการเลือกตั้งให้ได้สสร้อยละ เก้าสิบห้า ทำให้กระบวนการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่าช้า และไม่สามารถจัดการประชุมรัฐสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้โดยเร็ว เป็นการทำให้รัฐบาลรักษาการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในอำนาจต่อไปแบบเปิดโอกาสให้อำนาจนอกระบอบประชาธิปไตยเข้าแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ยอมรับนายพิธาและพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนจนเป็นเหตุแห่งวิกฤตการณ์การเมืองในขณะนี้นอกจากนี้การที่กกต.เร่งรีบให้พิจารณาเรื่องร้องเรียนนายพิธาถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี อันอาจนำไปสู่การขาดคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีและไปถึงการยุบพรรคก้าวไกลหรือต้องจัดการเลือกตั้งซ่อมโดยที่กรณีการถือหุ้น ไอ ที วี เป็นที่รับทราบชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีการดำเนินการสื่อและไม่ได้ส่งผลต่อการได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนดังนั้นหากกกต.พิจารณาเรื่องดังกล่าวนี้ย่อมเข้าใจได้ว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนาทำร้ายเจตจำนงประชาชนในการเลือกพรรคก้าวไกลที่ได้จำนวนสสมากที่สุดถือเป็นการทำลายประชาธิปไตยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News